Walking slowly มาแล้วจ้า
บินจนชินไง
นอนต่อนอนแบบ
แล้วแบบเราเดินแล้วเราไม่รู้ว่าเรากิน
นอนไม่สนใจโลกอะ่ะ เคยมีอยู่ทีนึงนั่งกลับนั่งกลับมาจากตุรกีแล้วนั่งริมทางเดิน
เดี๋ยวกินอีก
อยู่อยุธยา เมื่อเรามาถึงอยุธยาสิ่งแรกที่เราทำคือ
ไม่ได้ไหว้พระ
กิน
เต๋ว
เราบอกคนขับ เราบอกพี่คนขับว่า วัดใหญ่จ้ะ พี่เขาก็ดิ่งมาเลยกะว่าเข้าวัดสุดฤทธิ์แต่เปล่า
แต่ว่าเราไม่ได้ไปวัดใหญ่ชัยมงคล เรามาวัดใหญ่ไก่ฉีกร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็คือพี่คนขับดิ่งเข้าวัดเลยกะว่าดิ่งเข้าวัดแน่นอน
Signature
แต่ทำอะไร เราทำอะไร
ซึ่ง signature ร้านนี้คือไก่ฉีก
เออ เราทำอะไร เราบอกว่าจอดหน้าร้านไก่ฉีกเลยพี่ อ่ะ
ร้านร้านนั้นมีแต่
วันนี้เราตั้งใจมากิน ตั้งใจมาดูทอง ตั้งใจมากินกุ้ง
ไป
ตั้งใจมากิน
เอา
ไม่ได้ตั้งใจมาดูวัด เพราะฉะนั้น
อักแต่พอทานเขาว่า
วันนี้จะเป็นทัวร์กินนะจ๊ะ ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ประเดิมมื้อแรกด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกดาบโลดหน้าวัดใหญ่ สภาพการก็คือ ถึงขั้นต้องบอกกันว่าเบานะ มีอีกหลายมื้อนะ ไปกินก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์พระนคร เอ้ย เป็นพระนครอะไร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาเพราะว่า
เจดีย์วัดใหญ่อยู่ตรงไหน
วัตถุประสงค์ก็คือแม่จะมาดูทองที่นี่ เขาทำใหม่แล้วเราจะไปดูกันสวยๆ อยากอวดชุดจังเลย อยากอวดเสื้อจังเลย เสื้อเป็นสบาย ได้มาจากงานโขน ไป ขึ้นรถ ไปพิพิธภัณฑ์สามพระยากันนะจ๊ะ
อ๋อ ไอ้คุณ
ข้างหน้าเราจะไม่คนอ่ะ
ข้ามอยุธยาเข้าเมืองแล้ว
อ๋อไปปากเซลาวใต้
ไปพิพิธภัณฑ์กัน ดูทอง
เนี่ยเอาไปบอกพี่ชายเขากลับรถนะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา
มาอีกแล้วมาไม่รู้กี่รอบแล้วพิพิธภัณฑ์เนี้ย
ก็คือมาบ่อยมาก
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้ใกล้เต็ม
แล้วเรามาเที่ยวอันเนี้ยคราวที่แล้วเรามาเที่ยวอันนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วเขากำลังทำซ่อมตึกใหม่อยู่นะคะ เอ้ยซ่อมตึกเก่าตึกหน้าอยู่
อันเก่าอ่ะ
หกไม่หกสิบปี
แต่ วัตถุประสงค์ที่เรามาก็คือ
ขยายออกมา
เราจะมาข้างหลัง เราจะไปข้างหลัง เพื่อไป
ไม่เราจอดนี่แหละขวามือจอดขวามือเลยเดี๋ยวเดินเข้าไปจอดขวามือเลย
ห้องจัดแสดง ห้องจัดแสดงเครื่องทองนู่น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 นิทรรศการเครื่องทองอยุธยานะคะ
จอดลานจอด
เดี๋ยวเราจะไปอันนั้นกัน
โอ้เดินกันถูกขืนกลาง
ออกจากพิพิธภัณฑ์สามพระยาแล้ว
โอ้โหเด็กผู้ชายเลยนะ
ใครอยากดูมาดูเองห้ามถ่ายวิดีโอข้างในเพราะฉะนั้นมาดูเองนะจ๊ะ
หน้าอกใหญ่มาก
ก็เป็นเรื่องราวจากกลุ่มสามวัดสี่วัดที่ที่มันเคยแตกอยู่ที่อยุธยา เพราะฉะนั้นก็ ทันสมัย สวยงามที่สำคัญแอร์เย็น มากันได้ ตอนนี้เรากำลัง
โอ้ยรถบัสกี่คัน
เคลื่อนตัวจาก
ถ้าเราขึ้นไปพร้อมเด็กพวกนี้น่าจะสนุกนะ
สามพระยา
ไม่ไหวเลย
แล้วก็เราจะไปเจดีย์ภูเขาทอง
มาวัดที่นี่ด้วยนะ วัด
ไปดูกัน
วัดแอร์มาซ่อมพระนเรศก็เลย
โอ้แตงโม
รื้อข้างบนลงแล้วก็
โอ้โหน่าซื้อ
สร้างอยุธยาครอบลงไป
อ๋อกดไปอีก
คือตั้งแต่เขาซ่อมเนี่ยผมยังไม่เคยมาเลย
เห็นวัดภูเขาทองอยู่ลิบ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 
แล้วดูในไอเด็กๆมันมาแล้วมันถ่ายรูปชั้นแต่ละชั้นมีบันไดทางเดินขึ้นมีลานประทักษิณเฮ้ยต้นไม่ได้
อยู่วัดภูเขาทอง ไม่มีคนเลยทั้งวัดมีเราสี่คน
เสร็จแล้วจ้ะแต่ว่าเขาเขาทำเป็นหลังใหม่คุมโบราณสถานไว้
ประเด็นก็คือ
อ๋อเขาคุมไว้ให้
ข้างหลังเป็นเจดีย์ภูเขาทอง อยู่ไหนนี่เจดีย์ภูเขาทองคุณ ไม่มีคนมาเลย ว่างๆมากันนะ
อ๋อเขาทำเขาซ่อมอ่ะเดิมมันไม่เหลือซากอะไรเลย
ประเด็นก็คือว่าตัววัดเป็นวัดเก่าสุดๆ
นี่นี่กำแพงวัด
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปข้างใน นี่ตัววัด เจดีย์
ต้นถือว่าคุ้มค่าเลย
นะคะ อย่างที่บอกทั้งวัดมีแค่เราสี่คนจริงๆ ไม่มีคน นะ
เขาก่อจากฐานเดิ่ม
นี หมุนให้ดู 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 นี่ เจดีย์อยู่นี่ เจดีย์ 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 เอาเจดีย์ไปไหน เอาเจดีย์ฉันหายวะ นี่เจดีย์ อ๋อ อยู่หลังต้นไม้
แดดอย่างนี้ไม่ไหว
นี่ เจดีย์ภูเขาทอง
คุณแสบตาไหม
ข้างล่างเขาเชื่อกันว่าข้างล่างเป็นฐานที่ตั้งแต่ยุคพม่าสร้างนะคะ ยุคบุเรงนองสร้างอะไรประมาณนั้นนะนะ
เฮ้ยต้นอันนี้บรรยายได้ดีมากเลยนะ
ข้างบนก็จะเป็นทรง ของ
ทั้งความผสมผสาน
พระนเรศวร สร้างสมัยพระนเรศวร
แล้วเป็นตัวอย่างของเจดีย์
สวยมาก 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 ซ่อมใหม่แล้วดีมากเลยมาดูกันนะ
ใช่
ตอนนี้เราเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ลาวจับลาวแล้วเว้ย
ขึ้นข้างบน
เพื่อความปลอดภัย
มันจะ มันจะเป็นร้านมา
ต้นหันมา
อายุยาวมาแม่ต้นขึ้นไปเลย
ไปเร็ว
มันจะเป็นลานประทักษิณสามลานซ้อนกันแบบนี้ มีชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะเดินรอบได้ นี่ นี่คือชั้นที่สอง นี่ชั้นที่สองแบบนี้ แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ พักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวขึ้นไป นี่ ก็จะเป็นลานไม้ทักษิณ เกือบแล้ว เกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว เกือบถึงสวรรค์แล้ว นี่เป็นลานไม้ทักษิณชั้นบนสุด แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเพื่อเวียนขวา ก็จะเห็นวิวอยุธยา นี่ เจดีย์ นี่ นี่มองไปทางนี้
อันนี้ก็ทำอะไรอ่ะ
คือเจดีย์พระนเรศวรที่เราเข้ามา เออก็จะเจอกับ เจดีย์แบบนี้ นี่ เราเดาเล่นๆว่าฝั่งนี้ควรจะเป็นโบสถ์ เพราะว่าโบสถ์ส่วนใหญ่จะอยู่ ทิศตะวันตก นะคะ แล้วก็วิหารมักจะอยู่ทิศตะวันออก ถ้าเราเดาเล่นๆ แต่ถ้าฝั่งนี้เป็นหน้าวัดฝั่งนี้น่าจะเป็นทิศตะวันออกเนาะ ก็จะเป็นวิหาร เป็น เป็นวิหารหลวง แต่ว่าอันนี้ก็คือ เขาทำใหม่เนาะ เขาซ่อมแล้วก็ด้วยการสร้างหลังคาคลุม ก็ทำให้โครงสร้างหลายๆอย่างมัน ยังเห็นชัดอยู่นะคะ ก็ปูพื้นกระดานให้เดินสบายๆ ทำดีอ่ะ ทำดี ทำดี เหมาะที่จะมากัน แวะมานะไม่มีคนเลย
ก็มีอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมที่นี่ก็มีกรุงเทพกรุงเทพก็มีครับภูเขาทอง
กรุงเทพก็สร้างเลียนแบบที่นี่
วาร์ปจากวัดภูเขาทองมาวัดแม่นางปลื้มนะคะ วัดนี้ มีพระประธานชื่อหลวงพ่อขาว แต่ว่า จริงๆแล้วที่เราชอบมาวัดนี้มาก เพราะว่ามันมีลายปูนปั้น ที่เด่นมาก แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของลายปูนปั้นที่เป็น ศิลปะอยุธยาแท้ๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีลาย ก้านใหญ่ๆตรงกลาง แล้วก็ออกลายข้างๆเนาะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูว่ามันสวยขนาดไหน ก็เป็นวัดเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้ ตอนนี้กำลังโปรโมทอยู่ ลิซ่าแบ็คพิงเข้ามาที่นี่เขาก็โปรโมทรูปกันสุดฤทธิ์สุดเดช งั้นเราเป็นคนไทยเราก็เหมือนลิซ่าเราก็ต้องมากันเนาะ นี่คือวิหาร ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ย้อนมาหน่อย ฝั่งนู้นคือพระอุโบสถมีใบเสมา นี่ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อขาวบนวิหารก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูโบสถ์กัน เดินมาหลังวิหารนะคะ เจดีย์วัดนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมาดู เนื่องจากเจดีย์วัดนี้เป็นเจดีย์สิงห์ล้อม นะคะ ซึ่งหาได้ยากมากในอยุธยา เจดีย์สิงห์ล้อมจะมีที่วัด วัดธรรมิกราชนะคะ แต่สิงห์ที่วัดธรรมิกราชกับสิงห์ที่เนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะว่าวัดธรรมิกราชอ่ะเป็นสิงห์ที่มีความเป็นเขมรสูงมาก ในขณะที่เจดีย์สิงห์แบกสิงห์ล้อมที่นี่เนี่ย สิงห์ที่นี่เนี่ยมีความเป็นอยุธยาสูง กว่านะคะ มีความเป็นอยุธยาแท้ ใช้คำว่าแท้ไม่ถูกเนาะ มันไม่มีแท้เนาะ ก็คือมีเจดีย์ที่เป็นสิงห์ล้อมแบบนี้แล้วก็สิ่งที่นี่เป็นสิ่งอยุธยาทำในอยุธยาแล้วก็เป็นศิลปะอยุธยามากกว่าที่จะเป็นสิ่งที่มีศิลปะเขมรแบบที่วัดธรรมิกราชนะคะ ถามว่าทำไมรู้ ดูจากแผงหน้าอก ถึงแม้ท่านั่งจะใกล้เคียง แต่แผงคอไม่ใช่ แวะมาดูกันได้ หาดูไม่ได้ง่ายเนอะ เลยเจดีย์มา มีศาลแม่นางปลื้มนะคะ เป็นตำนานว่าสมเด็จพระนเรศวรพายเรือเสด็จทางน้ำทางคลองทางชลมารมา แล้วก็ มาขึ้นบ้านท่าบ้านยายปลื้ม
ผิดไม่ว่ากันนะ
แล้วก็ ท่านดูแลนะคะ ท่านถวายการต้อนรับ โดยที่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแหละ นะแต่ด้วยความจงรักภักดีมีน้ำใจนะคะ สมเด็จพระนเรศวรก็ ให้เข้าไปเป็น ข้าราชบริพารในวัง ถามว่าแม่ดิฉันกำลังทำอะไรอยู่ หลังจากแม่ไหว้
สองสามหก
ไหว้แม่นางปลื้มเสร็จนะไหว้ยายปลื้มแล้วตอนนี้แม่ก็คือ
อ๋อเมื่อกี้เขาถามว่า
หาตัวเลข
เอากล้วยมาไหว้แม่นางปลื้มไหม
แผงหน้าวัดรออยู่แม่บอก เราเราไปต่อที่ไหนแผงหน้าวัดใช่ไหม
ใช่
แม่รอแผงหน้าวัดอยู่
อันนี้ศาลแม่ตะเคียน
อ่ะใครมาก็แวะมานะคะ หลวงพ่อบอกว่า
ไหว้เสร็จแล้ว
แล้วแต่บุญทำกรรมแต่งอะแหละของแบบนี้
ก็มีอ่ะ ทำไมที่นี่ก็มีกรุงเทพก็มี
วัด อีกแล้ว วาร์ปมาที่วัดประดู่ทรงธรรมนะคะ เป็นวัดที่มี เราถามว่าเรามาดูอะไร เรามาดูจิตรกรรมจ้ะ
สมเด็จเจ้า
วัดนี้มาดูจิตรกรรม
แล้วก็สมเด็จพระจารย์โตพญาศรี
นะคะ วัดนี้สร้างแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ แล้วก็ เอ่อ เชื่อว่าเป็นวัดที่มีพระอัฐิของพระเจ้าทรงธรรมอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกเรามาดูจิตรกรรม เราไม่ได้มาไหว้พระอย่างจริงจัง
เข้าไปในวิหารแล้วคุณจะตกใจ
และเราไปดูจิตรกรรมกันสวยมาก จิตรกรรมสมัยรัชกาลที่สามจ้า
ชีวิตจะได้อยู่ใน กรรมฐานอยู่ในศีลในธรรม
อาจารย์จับ
แวะมาดูได้นะคะ ไม่มีใครมาเลยตอนนี้ฉันอยู่สี่คนในวัดเลย โดดโดด แวะมาได้ แวะมาได้ มาดูจิตรกรรมสมัยรัชกาลที่สามที่อยู่นอกเมืองกัน รูปนี้คือสวยมากจริงๆ